สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องการขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ลองฟังไว้ก่อนนะครับไม่ได้ว่าเพ้อเจ้อหรือว่าอะไรนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับผมประมาณนี้ผมครึ่งครึ่งไว้ก่อนนะครับไม่ได้เพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงนะครับเป็นประวัติคร่าวๆนะครับในการขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับการขายวิญญาณให้กับซาตานเนี่ยมันก็คือการทำสัญญากับมารนะครับซึ่งเป็นความเชื่อที่แพร่หลายมากๆนะครับในวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งตามความเชื่อนะครับในดั้งเดิมนะครับย้อนไปเลยนะครับในแม่มดของชาวคริสต์เนี่ยสัญญากับมารนะครับหรือว่าปีศาจซึ่งก็คือซาตานนะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยจะยกวิญญาณของเราให้กับมารตัวนั้นเพื่อแลกกับความสามารถทางด้านดนตรีนะครับแต่ถ้าย้อนไปในสมัยก่อนนะครับนอกจากเรื่องดนตรีก็คือเช่นความรู้ต่างๆทำให้ฉลาดขึ้นหรือว่าความเยาว์วัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีหลายแบบที่เราจะนำวิญญาณไปแลกนะครับแต่หลักๆที่เรารู้กันเนี่ยในหมู่นักดนตรีก็คือความสามารถทางด้านดนตรีนะครับทีนี้นะครับมาดูในวงการมือกีตาร์นะครับมันจะมีชื่อสถานที่หนึ่งครับเขาเรียกกันว่าแพร่งบูแมนครับอยู่ที่แยกชิวลานะครับรัฐมิสซิสซิปปีนะครับมันจะเป็นชุมชนเป็นแยกเกี่ยวกับการทำสัญญากับปีศาจนะครับแล้วก็ย้อนมาเกี่ยวกับพี่เสกนะครับซึ่งพี่เสกเนี่ยในรายการเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเคยดูพี่เสกเขายอมรับว่าเขาเคยขายวิญญาณให้กับซาตานมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสมมุตินะครับรายการหนึ่งที่พี่เสกพูดไว้นะครับในบทสัมภาษณ์ที่พี่มาโนชพุทธานะครับสัมภาษณ์พี่เสกในบันเทิงคดีนะครับพี่เสกบอกว่าเขาก็ได้ทำสมาธิสื่อถึงซาตานนะครับเพื่อที่จะขายวิญญาณนะครับแล้วก็ให้ซาตานเนี่ยนำความสำเร็จนำความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยมามอบให้กับพี่เสกนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนวิญญาณอะไรเงี้ยครับ
ใช่แน่นอน ผมขายวิญญาณแน่นอนตอนสมัยว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกว่าให้ท่านจงมาคือเป็นจริงเป็นจังนะพี่
ถามกรรมวิธีก่อนเพราะว่าอยากรู้ว่าวิธีการที่เราขายวิญญาณให้กับซาตานเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าซาตานอยู่ที่ไหนจะขายอย่างไรเอาอะไรไปขาย
ผมไปยืนหน้าระเบียง ผมรู้ว่าถ้าผมตั้งจิตให้นิ่งๆแล้วผมจะได้คุยกับไม่ใช่ซาตานอย่างเดียวนะผมคงได้คุยกับเทพได้คุยกับใครอะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดของผมนะ
ครับ ครับ
เพราะผมเป็นคนที่มีจิตที่นิ่งมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นจิตบริสุทธิ์เราไม่ได้คิดไม่ดี
ครับ
อะไรกับใครอะไรเงี้ยนะฮะแล้ววันหนึ่งผมก็ไปยืนหน้าระเบียง
ระเบียงที่ไหนครับ
ที่ อพาร์ตเมนต์ผม อยู่ตรงซอยดวงพรเนี่ยวันนั้นคือขายจริงจังนะ
ครับ
แล้วก็บอก หลับตาแล้วพูดว่าถ้าท่านสามารถทำให้ผมเล่นกีตาร์เก่งได้อะไรเงี้ยผมก็จงมาวิญญาณผมไปเถิดอะไรเงี้ยนะฮะขายวิญญาณให้ซาตานแล้วทำพิธีจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็คุยอย่างเงี้ยแล้วผมพูดอะไรต่อผมจำไม่ได้ละรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรา ได้ รับอะไรสักอย่างเข้ามาอยู่ในร่างกาย
ในเมื่อเราได้ความมั่นใจมาได้ฝีมือที่เชื่อว่าดีกว่าเดิมมากนะ
ครับ
และเราต้องเสียอะไรให้กับซาตานนะครับ
ผมว่าผมก็เกือบจะเสียชีวิตไป
ครับ
เพราะว่าก็อย่างที่ทราบเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ถลำลึกไปถึงขั้นขนาดแบบต้องไปหาให้ถึงที่สุด
ครับ
ก็เริ่มต้นจากการใช้ นะก็กล่าวถึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ยาเสพติดหรือว่าเรื่องของการมีเซ็กซ์อย่างบ้าคลั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะฮะมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราได้รับซาตานเข้ามาอยู่ร่างกายแล้วก็ต้องเสิร์ฟเขาอะคือเราได้รับความเป็นซาตานเข้ามาในตัวเองมันก็มาเป็นตัวเราแล้วตอนนี้นี่คือสิ่งที่ผมคิดไปเองนะ
ตามคลิปเนี่ยพี่เสกเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีเรื่อง sex drugs rock and roll ปกตินะครับในชีวิตของ rockstar นะฮะเซ็กเนี่ยก็คือเรื่องเพศนะครับก็คือจะมีผู้หญิงมาลุมล้อมนะครับแล้วก็ drugs เนี่ยก็คือพวกสารเสพติดต่างๆสิ่งมึนเมาต่างๆนะครับแล้วก็ rock and roll เนี่ยก็คือความรุนแรงนะครับความรุนแรงอาจจะปลดปล่อยทางดนตรีหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะวิวาทหรือว่าอาจจะมีเคลื่องปาสิ่งของความรุนแรงต่างๆนะครับทำลายล้างทำลายข้าวของอะไรต่างๆนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ sex drugs rock and roll นะครับที่หลายๆคนอาจจะได้ยินบ่อยๆนะครับซึ่งถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับก็คือ 50-50 แต่สำหรับผมนะเดี๋ยวผมจะสารภาพความจริงนะครับความจริงบางอย่างแล้วกันแต่บอกไปก่อนว่าขณะที่ผมสารภาพเนี่ยผมไม่ได้เพ้อเจ้อใดๆนะครับเมื่อสมัยผมเป็นเด็กอ่ะน่าจะอยู่ประมาณม.ปลายนะผมได้รู้เรื่องการขายวิญญาณให้ซาตานนะครับแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้คึกอะไรอยากลองนะครับแต่การลองของผมเนี่ยเป็นการลองที่เด็กมากตอนนั้นอายุยังไม่ถึง20นะน่าจะประมาณ 17-18 ประมาณนี้ครับผมได้สะพายกีตาร์นะครับกีตาร์ไฟฟ้าของผมจำได้เลยสะพายกีตาร์คอร์ดนะครับสะพายไปแล้วก็ไปหน้าบ้านนะครับตอนนั้นดึกมากแล้วคนที่บ้านนอนหมดแล้วเขาไม่รู้หรอกผมก็สะพายไปหน้าบ้านแล้วตอนนั้นถนนอะไรมันก็โล่งหมดเลยนะครับแล้วผมก็พูดว่าผมจะขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับผมขอความเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรีผมขอเป็นมือกีตาร์ที่เก่งกาจมากๆบนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เพ้อเจ้อไปตามวัยนะครับก็พยายามจะสื่ออะไรบางอย่างว่าผมจะเป็น rock star ระดับประเทศไทยให้ได้ถ้าซาตานมีจริงเอาวิญญาณผมไปแลกกับความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ทำสมาธิหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้ผมอาจจะขายไม่ได้ก็ได้หรือว่าอาจจะทำสัญญาไม่ดีพอหรือว่าอาจจะสื่อถึงไม่ได้อะไรไม่รู้อะประมาณนั้นนะผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้เชื่อ 100% นะครับแต่ผม 50-50 ก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าประวัติมีนะมีอย่างแบบนักดนตรีระดับโลกเนี่ยเคยขายวิญญาณให้กับซาตานมาแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ยนิโคลอปากานินีนะครับนักไวโอลินชาวอิตาลีนะครับก็เคยขายวิญญาณมาแล้วนะครับหรือว่าทอมมี่จอห์นสันนะครับนักดนตรีเพลงบลูนะครับหรือว่ามือกีตาร์ที่เรารู้จักกันก็คือโรเบิร์ตจอห์นสันนะครับนักดนตรีเพลงบลูนะครับซึ่งเขายอมรับเลยว่าเขาได้พบกับซาตานนะครับแล้วก็ขายวิญญาณให้กับซาตานเพื่อแลกกับการเล่นเพลงบลูนะครับอ่ะผมจะย้อนมาเกี่ยวกับเรื่องพี่เสกนิดนึงนะครับผมดู ที่พี่เสกบอกว่าเขาขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับแล้วก็ชีวิตเขาอ่ะเคยลงดิ่งมากๆนะครับผมก็คิดว่าอาจจะมีส่วนหรือเปล่าที่ซาตานจะมาเอาชีวิตเขาเพราะตอนนั้นพี่เสกแบบโหแย่มากๆตั้งแต่แบบข่าวเรื่องยาเสพติดออกไปนะครับแล้วพี่เสกเข้าไปบำบัดนะครับซึ่งพี่เสกบอกว่าช่วงนั้นเขาไม่ค่อยรู้สึกตัวเลยเท่าไหร่ว่าเขาบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลนะครับตามคลิปที่เห็นที่พี่เสกแบบตาปือๆแล้วก็เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลแล้วก็มีเล่นกีตาร์ร้องเพลงบ้างนะครับตอนนั้นน่ะเหมือนแบบพี่เสกลงค่อนข้างดิ่งอยู่นะครับแล้วก็มีข่าวเช้าอะไรต่างๆเรื่องการยิงปืนเรื่องการทำลายกีตาร์เรื่องการเขวี้ยงกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับความรุนแรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้แต่พี่เสกอาจจะเข้มแข็งพอที่ซาตานอาจจะยังไม่ดึงชีวิตไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ดูเรียบเรียงเรื่องราวแล้วก็ดูความน่าจะเป็นนะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับทีนี้นะครับผมอยากดูความเห็นของทุกคนบ้างว่าเรื่องราวอย่างเงี้ยหลายคนมีความเชื่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับ50-50 หรือเปล่าหรือเชื่อ 100% หรือไม่เชื่อเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องพี่เสกที่ยอมรับว่าขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ขายวิญญาณเหมือนกันที่ยอมรับก็คือพี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับแต่ว่าพี่โป่งเขาบอกว่าเขาขายแค่ครึ่งเดียวนะครับเขาไม่ได้ขาย 100% เขาขายครึ่งเดียวครับเรื่องการขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับตอนที่ผมทำรายการ Rock You Wow เนี่ยผมไปสัมภาษณ์มือกีต้าร์นะครับแล้วผมก็ถามเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูคำตอบนะครับของแต่ละคนดูนะครับผมจะยกมาก็คือมีพี่หมูคาไลนะครับแล้วก็พี่เป้ไฮล็อกแล้วก็พี่เอกแบ็คเฮดนะครับพี่หมูมีความเชื่ออย่างไรครับเรื่องการขายวิญญาณให้ซาตานเพื่อแลกกับฝีมืออันเก่งกาจของเราครับโดยนำวิญญาณของเราไปแลกให้กับซาตานฮะ
เท่าที่ผมเริ่มเล่นกีตาร์มาแล้วก็ได้อะไรมาเนี่ย ผมได้ลูกกีตาร์มาจากเพื่อน <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่ จริงๆเราควรจะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราค้นหา ส่วนตัวผมก็คงไม่ได้คิดเรื่องการมอบวิญญาณเนี่ยเพราะว่าวันๆจะก้มหน้าก้มตาฝึก แล้วก็ฝึกว่าเราจะหลบหลีกไปทางไหนให้เป็นตัวเองเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิด
พี่เป้ครับมันมีความเชื่อหนึ่งครับของฝรั่งเขาบอกว่านักดนตรีที่เก่งๆเนี่ยเขาจะขายวิญญาณให้ซาตานเพื่อแลกกับฝีมืออันเก่งฉกาจมาให้เรา <laughs> ครับผมไหนๆพี่เป้เป็นนักร้องที่แบบสุดยอดและท็อปที่สุดในประเทศไทยแล้วพี่เป้มีความคิดตรงนี้ยังไงครับ
ครับ ขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับผมเป็นมุสลิมแล้วก็ผมก็ต้องสวดมนต์ทุกวันต้องละหมาดทุกวันผมเชื่อว่าจิตวิญญาณที่พ่อแม่ให้มาพระเจ้าให้มาเป็นจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบที่สุดและศาสนาอีกเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ทุกคนซาตานภาษามุสลิมที่เรียกกันก็คือชัยฏอนก็คือแบบคอยหลอกหลอนจิตวิญญาณของมนุษย์ซึ่งจะเอาจิตวิญญาณของมนุษย์ไป แล้วก็ทำให้คนคนนั้นที่แบบไม่ใช่มนุษย์คนเดิมอีกแล้วผมไม่เชื่อนะครับเรื่องแบบนี้ผมไม่เชื่อจริงๆผมว่าผมเชื่อในศาสนาทุกศาสนาพระพุทธศาสนาศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของมนุษย์ทุกคน
ผมก็เลยมีแนวคิดเรื่องหนึ่งครับของฝรั่งเขาบอกว่ามือกีต้าร์ที่เก่งๆเนี่ยเขาจะขายวิญญาณตัวเองให้กับซาตานเพื่อแลกกับฝีมือมานะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
อยากรู้ว่าพี่เอกมีความเชื่อในแนวคิดตรงนี้ไหมครับตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ความเชื่อเรื่องขายวิญญาณให้กับซาตานอะไรอย่างนี้นะผมว่าสำหรับคนไทยเหมือนกับคล้ายๆความเชื่อแบบมันต้องมีครูมีอะไรอย่างนี้ป่ะครับมันต้องมีพ่อแก่อะไรอย่างนี้ป่ะผมว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันนะแต่ว่าเพียงว่าเขาใช้แบบหลักในการที่จะเข้าสู่ความตั้งใจนั้นต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆถ้าเกิดเชื่อเราตั้งใจว่าเรามีอะไรที่จะยึดเหนี่ยวไว้เพื่อจะเราจะฝึกกีตาร์ต่อไปอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดไปขายวิญญาณอย่างเดียวแล้วไม่ฝึกเลยมันก็ไม่เก่งอ่ะก็ยังไงก็แล้วแต่มันต้องฝึกนะฮะแต่ส่วนความเชื่อว่าคุณจะมีอะไรยึดเหนี่ยวก็เรื่องของคุณแล้วว่าจะยึดอะไรนะฮะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ยังไงคลิปนี้ก็หวังจะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่มาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับถ้าใครมีความเชื่อใดๆนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ